รถยนต์อเนกประสงค์ที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่น Honda HR-V 1.8e ปี 2018 กระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆ โลโก้ Honda เห็นเด่นชัด และยังให้เซ็นเซอร์คู่หน้ามาด้วยนะคะ สำหรับไฟหน้าได้เป็นไฟแบบ LED Projector ได้เป็นล้อแม็กแบบเทรนด์ใหม่ ได้เป็นยางดันลอปใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ บอดี้รอบคันได้เป็นสีสวยเดิมๆจากโรงงาน สำหรับคันนี้ได้ Inspection การตรวจสภาพรถจากวันทุคาด้วยค่ะ สำหรับภายในได้เป็นเบาะหนังสวยสภาพดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ รถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆ ไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเอง พวงมาลัยได้แบบ multifunction สามารถรับสายวางสาย และยังมี cruise control ให้ด้วยนะคะ ได้เป็นปุ่ม push start แล้วนะคะ แถมยังมีระบบความปลอดภัยกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะ สำหรับคอนโซลหน้าดีไซน์สวยงามมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมาก เกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ และยังมีเบรกมือไฟฟ้าและเบรกโฮมาด้วยค่ะ บอกเลยว่า Honda HR-V คันนี้ล้ำสมัยมากๆ มือจับของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โหสำหรับเบาะผู้นั่งแถว 2 นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ และเบาะหนังของเขานะคะ นี่เลย แน่นมากๆเลย ใช้งานน้อยค่ะ โอ้โหสำหรับห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะยังบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยค่ะ นี่เลย และแถมยังมีพรมกระดุมตัดให้เข้ารูปกับรถทุกคันเลยนะคะ สำหรับ Honda HR-V 1.8e ปี 2008 คันนี้ ราคาเพียง 639,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Honda HR-V คันนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0894433774 ค่ะ แล้วโทรมานะคะ